สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนการลงทุนประจำวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคมนะครับ มาติดตามกันในส่วนของราคา S50 กันก่อนเลย ก็ ล่าสุดจากเมื่อวานเนาะผมบอกว่า ดีดระยะสั้นจะมีการย่อตัวของราคาเนาะมีการย่อตัวของราคา ก็จริงๆทำ pattern form มาค่อนข้างครบแล้วทีนี้มันอยู่ที่ target point เนาะ คือผมมองว่าสั้นๆน่ะถ้าเรา S บริเวณนี้ risk ของเราจะอยู่บริเวณ 985 นั่นแหละ risk ของเราจะอยู่บริเวณ 985 แล้วแหละ แล้วมีเป้าทำกำไรบริเวณ 980 แถวนี้ 979 อ่ะ 979 แล้วก็ 976.5 บริเวณนี้ เพื่อที่เขาจะลงมา ย่อพักเพื่อขึ้นต่อ ย่อพักเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ย่อพักเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามการว่าช่วงบ่ายราคาจะย่อลงไปได้ถึงไหนเนาะ ราคาจะย่อลงไปได้ถึงไหน ทีนี้ไฮไลท์ของวันนี้เลยคือพาไปดูปฏิทินข่าวกันก่อน ไฮไลท์ของวันนี้ครับ ช่วงทุ่มครึ่ง มีการประกาศ non farm นะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานเนาะ ซึ่งส่งผลกระทบรุนแรงแน่นอนนะครับ panic ในส่วนของราคาทองคำแน่นอน ก็น่าจะเป็นที่จับตาของใครหลาย ๆ คนในวันนี้ รวมถึงลูกศิษย์ผมด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เก็บกำไรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือเกินนะครับ มาเดี๋ยวรอดูในส่วนของราคาน้ำมันกันบ้าง ปัจจัยที่ ต้องบอกว่าในส่วนของราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อวานในคลาสผมคุยกับลูกศิษย์ไว้ว่าเอ๊ะมันน่าจะย่อก่อน ปรากฏว่ามันเบรกเลยนะครับ เบรกแล้วมัน pull back แล้วด้วยนะอะ เบรกแล้วเขา pull back แล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ย จากรูปแบบราคาแบบนี้ โอกาสที่ราคาน้ำมันจะลอยตัวขึ้นไปต่อค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลย เดี๋ยวผมดูใน time frame 1 ชั่วโมง จะเห็นว่าใน pattern ราคาเขามีทิ้งไส้ pull back เพื่อ test zone ที่เลื่อนผ่านแล้วด้วยนะ โอเค supply zone จะกลายเป็น demand zone นะครับ เดี๋ยวต้องไปหา demand zone ถัดไป ซึ่งโอเค ล่าสุดจะมีกรอบของ เส้นแนวต้านละกันอ่ะมีกรอบของเส้นแนวต้านอยู่บริเวณนี้ ใช้ชั่วคราวก่อน ใช้ชั่วคราวก่อน ก็สั้นๆครับ ราคาน้ำมันมีเพดานอยู่ข้างบนเนาะ มีกรอบเพดานอยู่ข้างบน ทีนี้ ในส่วนของราคาดอลลาร์ คือน้ำมันอาจจะค้างย่อหลังจาก test แนวต้าน ราคาดอลลาร์เองก็ตามแผนเมื่อคืนนะกำลังจะปรับตัวกำลังปรับตัวหลังจากทำ triple bottom เนี่ยขึ้นไปทดสอบบริเวณข้างบนที่เป็นแนว supply zone นะครับ ทีนี้ต้องดูการยกของราคาเขานะว่าเขายกขึ้นไปผ่านไหม เขายกขึ้นไปผ่านไหม ซึ่งถ้า สั้นๆอ่ะในภาพสั้นๆ คือดอลลาร์เขาดีดทรงเนี้ย แล้วเรากะเป้าใน time frame 1 ชั่วโมง ว่าเขาควรจะขึ้นไปทดสอบข้างบน โดยที่ถ้าเขาเคลื่อนผ่านแนวต้านไปได้เนี่ยจุดที่ผมเข้าเก็งกำไรหรือจับตามองเลยก็คือราคาทองคำในวันนี้ครับ ผมให้น้ำหนักราคาทองคำในวันนี้ ว่าในช่วงเย็นเนี่ยถ้าช่วงบ่ายเขาย่อตัวลงมาแล้วนะครับย่อตัวลงมาแล้วเนี่ย พอตกประมาณ 5-6 โมงอ่ะถ้าเขาย่อตัวเสร็จแล้วอ่ะความเป็นไปได้เลยคือช่วงดึกคืนนี้ราคาทองคำจะวิ่งสวนทางคือจะวิ่งลงไป ทิ้งลงไปด้วยข่าวที่เป็นบวกกับดอลลาร์ซึ่งถ้า Non-Farm ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีอัตราการว่างงานดีเนี่ย ดอลลาร์จะแข็งค่าและทองจะถูกทุบลงมาทองจะถูกทุบลงมานะครับ ทีนี้จุดที่ผมให้เป็น point ในการสังเกตเลยก็คือเดี๋ยวผมพิจารณาแรงซื้อขายอีกทีหนึ่งสำหรับในคลาสเนี่ยผมพาเทรดตอน 6:45 ที่เรานัดกันเนาะก่อนเวลา Non-Farm มา 45 นาทีเพื่อเตรียมเก็บของนั่นเองนะครับสำหรับราคาทองคำครับวันนี้ผมให้กรอบการซื้อขายอยู่ในกรอบ 1765 1750 นะครับเบรกทางไหนจะไปทางนั้นแต่ตอนเนี้ยถ้าใครที่ชอบเล่นสวิงหรือเล่นกรอบแคบเนี่ยราคาทองคำจะมีกรอบการเล่นอยู่ที่ 1753 1760 ในกรอบนี้เนาะก็สามารถเล่นรอระหว่างการที่เขาทำ base การซื้อขายได้แต่ด้วยการที่เขาทำ base บริเวณกึ่งกลาง demand supply แบบนี้หลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยมันคาดเดาทิศทางได้ยาก แต่ส่วนตัวผมให้น้ำหนักของการลงเป็นหลักให้น้ำหนักของการลงเป็นหลักแล้วยังมองเป้าบริเวณ 1740 อยู่ยังมองเป้าบริเวณ 1740 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น จุดที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อขายควรจะดีดเด้งขายครับควรจะดีดเด้งขายใกล้ๆบริเวณ 1760 1763 บริเวณเนี้ยเพื่อทำกำไรในรอบข่าวของ Non-Farm นั่นเองก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง